EP นี้โลข้น777 ขอตามกระแสกันหน่อย กับเมนูอาหารของชาวภาคเหนือที่ดังไประดับโลกกับเมนูข้าวซอย น่าจะเห็นคนแชร์กันเยอะกับอันดับหนึ่งที่ข้าวซอยได้รับการโหวตจากนักชิมทั่วโลกว่าเป็นซุปที่อร่อยที่สุดจาก TasteAtlas.com ทำให้อยากจะซดข้าวซอยดูสักหน่อย แต่เราไม่ต้องไปถึงภาคเหนือนะครับ เพราะผมก็ลองหาดูจากอินเทอร์เน็ตอ่านพวกรีวิวต่างๆ ก็เลือกเอา 3 ร้านนี่แหละไปลองชิมกับ EP นี้ลุยข้าวซอย 3 ร้านเด็ดในกรุงเทพไปเลย
ยังไงครับพี่โยวันนี้ครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ on time กันอีกแล้วนะครับ ตามตารางนัดที่ทางทีมงานนัดไว้ก็คือ 9 นาฬิกาตรงพร้อมเครื่องหมายดอกจันว่าห้ามสายเด็ดขาด เพราะนัดร้านไว้เวลานี้คอยดูนะ แล้วมันโทรมานะแล้วบอกว่า เจอที่ location เลย จะด่ามันทั้งวันเลยเนี่ยจ้องจะเล่นคุณอยู่นะ กูให้โอกาสมึงมอบตัวก่อน
อะไรอะ
ก่อนที่มึงจะโดนพิพากษา
ไม่มีมอไซค์ไม่มีมอไซค์
มันทำเป็นนิ่งมันทำเป็นนิ่งมันมาสายครึ่งชั่วโมง ทำนิ่งทำนิ่ง
ร้านแรกที่เราเลือกมา ชื่อร้านข้าวซอยป้าหมวย อยู่แถวเส้นเกษตรนวมินทร์นี่เอง ข้าวซอยสูตรแท้ๆดั้งเดิมจากลำพูน ที่ใครหลายๆคนติดใจความเป็น original อ่ะ ไปลองชิมกันดูจะข้นแค่ไหน
กับร้านแรกร้านป้าหมวยข้าวซอยจากลำปูน เป็นยังไงบ้างครับบอสรสชาติ
อร่อย ยังไม่ได้กลืนเลย
นี่คืออันดับหนึ่งของโลกนะครับ ที่เขาโหวตโดยนักชิมทั่วโลกว่าน้ำซุปที่อร่อยที่สุดคือข้าวซอย อันนี้สำหรับร้านป้าหมวยเอ้ยไม่พูดเหนือเลย
ยังไม่ได้เหนือเลยนะที่พูดแบบนี้
เป็นมอน อันนี้เป็นของผมเป็นข้าวซอยเนื้อนะครับพี่บอสเป็น
ข้าวซอยไก่
ข้าวซอยไก่พี่โอข้าวซอยเนื้อ ผมมาชอบร้านนี้นะปกติข้าวซอยมันเป็นกะทิอยู่แล้วใช่ปะมันจะมีความเลี่ยนเวลามันกินเข้าไปเยอะๆแต่ที่เนี่ยมันจะมีน้ำซุปเขาจะมีความแอบเผ็ดนิดๆมันเลยทำให้มีความตัดเลี่ยนแล้วพอยิ่งเราปรุงด้วยมะนาวกับตัวผักกาดดองเนี่ยผักกาดดองก็เป็นผักกาดดองแบบยำพริกเนี่ยนะมันทำให้รู้สึกว่าแบบมันกลมกล่อมอ่ะ
จริงแค่กินเนี่ยก็รู้สึกว่ามันอร่อยแหละแต่ยังรู้สึกว่าอยากลองไป ชิมอีก2ร้านของวันนี้หรืออีกร้านหนึ่งก็ได้ว่ะ คือชอบให้เกิดความรู้สึกที่มันต่างอ่ะแล้วมันจะรู้เลยว่าเฮ้ยอ๋อมันต่างตรงไหนมันเหมือนกันไหม
จะได้แบบมีอะไรแบบ
เราชอบแบบไหนมากกว่ากันอะไรเงี้ยแต่อย่างส่วนตัวแค่ เฉพาะของร้านแรกร้านเนี้ยรู้สึกว่าไม่รู้นะคิดไปเองหรือเปล่าว่า มันเผ็ดน้อยดีอ่ะเหมือนเขา
แต่กำลังดี
กทมน่าจะไม่กินเผ็ดมากนะชาวกรุง ชาวกรุงเทพน่าจะประมาณนี้ผมว่าเนี่ยไม่รู้สึก คือมันมาน้อยมากๆแล้วกินง่ายเลยไม่เหงื่อตกไม่อะไรไม่ร้อนเพราะเคยเจอบางร้านมันก็จะเผ็ดมาเลยไง แต่อันนี้ส่วนตัวชอบอันนี้เลยชอบตรงนี้ตรงเหตุผลนี้เลยว่ามันไม่เผ็ดแต่เรื่องความอร่อยมันอร่อยมากอยู่แล้วแหละ
เนื้อ70ไก่60นะราคาสมเหตุสมผลกับคุณภาพ ตอนนี้3 ร้านข้าวซอย
ไปร้านต่อไปเลย เราต้องนี้ไหมพี่เคยแบบกินอะไรไปปุ๊บแล้วพอเราสั่งเพิ่มอย่างงี้ฮะแล้วมันนานอ่ะแล้วมันจะขาดช่วงอ่ะ
ทิ้งช่วงใช่ใช่ใช่
เออแล้วก็สั่งนี่ไปกินบนรถด้วยก็กินไปจนถึงร้านที่สองแล้วพอร้านที่สองก็กินพอกินที่ร้านเสร็จปุ๊บก็สั่งไปกินบนรถอีกจนถึงร้านที่สาม
อ๋อ
เชี่ย
ไงมันจะได้แบบกินตลอดเวลา
เทคนิคว่ะ
จริงๆข้าวซอยคุณปิ่นเนี่ยเขาเป็น Delivery นะ
อ้าว
เขาเป็น Delivery แต่ว่าวันนี้ติดต่อร้านเขาไปแล้วเขาก็บอกว่า เขาจะเปิดแบบตั้งโต๊ะให้เรากิน
เชี่ยโคตร VIP
เขาเพิ่งไปซื้อโต๊ะมาเมื่อวานมั้งเพื่อรายการเราเลยอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ กลับร้านต่อไปกับพีฟนะโลโก้ไป เฮ้ยชูนิ้วโป้งบ่อยนะเราอะนะ
เยี่ยมเยี่ยมไง
เคยคิดว่ามันเป็นปมด้อยมาก่อนไหมนิ้วโป้ง
เคย
เหรอ
ก็ตอนนี้ก็ยังคิดอยู่
เมื่อตอนแบบตอนไม่อ้วนก็เล็กไหม
เล็กเล็ก
แบบคนมือน้อยอย่างเงี้ยเหรอ
มันก็เล็กอะ
เพราะอะไรวะ
กรรมพันธุ์แหละเขา
ไม่ใช่พ่อแม่ไม่เป็นเลย
ไม่เป็น
ไม่มีใครเป็นเลย มึงใครเนี่ย
จบจากร้านแรกนะครับผม
เรามีให้เวลาให้กูพักไหมหรือว่าต่อร้านสองเลยเพื่อ
ต่อร้านสองเลย
ให้ซึมซับเลยรสชาติความต่อเนื่อง
ใช่ ศูนย์วิจัย12ครับลูกพี่
ร้านต่อไปคือร้านข้าวซอยคุณปิ่นสูตรจากแม่ครัวชาวเชียงใหม่ที่ไม่มีหน้าร้านนะครับเพราะเขาทำแบบ Delivery มันเริ่มจากที่พี่ปิ่นลองให้ทำขายดูตอนช่วงโควิดที่ผ่านมาก็เป็นที่ติดอกติดใจจนติด top ไปหลายเว็บไซต์ไปเลยที่เด็ดอยู่ที่แกพยายามจะลดความเลี่ยนของน้ำซุปลงเพื่อให้ซดคล่องคออารมณ์แบบก๋วยเตี๋ยวยังไงอย่างนั้นแต่ยังคงรสชาติของน้ำซุปข้าวซอยไว้ได้อยู่อ่ะลองไปดูกันว่าเป็นยังไง
ไม่ได้ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ผมจะขอเริ่มลองจากน้ำซุปก่อนนะครับ ที่พี่ปิ่นบอกตอนแรกว่าพี่ปิ่นมีความตั้งใจว่าแบบจะให้มันอารมณ์เหมือนกันกินก๋วยเตี๋ยวครับ อันนี้มันเหมือนเลยมันเหมือนแบบมันเป็นน้ำซุปไม่เหมือนข้าวซอยปกติที่เรากินคือรสชาติเป็นรสชาติข้าวซอยนะแต่แค่จะบอกว่า มันสามารถซดได้เรื่อยๆจริงๆครับเนื้อมันไม่ได้แน่นอ่ะหมายถึงแบบมวลของมันไม่ได้แน่นอ่ะมันกินลื่นๆได้ตลอด
เหมือนมันกินแล้วแบบไม่น่าจะเลี่ยนเท่าข้าวซอยปกติ
มันถูกปรับมาแล้วนะครับ
อืม
และชุดละ89 บาทในการสั่ง1ครั้งนะครับผมนี่คือไก่ที่ได้นะครับผมใหญ่มาก
ชิมไก่ อืม ผมรู้เลยอันนี้น่องซ้ายใช่ไหมครับ
เฮ้ย
น่ะเห็นไหมเก่งมาก
นี่มันกินได้ทุกวันนะ แบบไม่ได้ทุกวันแบบ กินได้บ่อยๆอ่ะ หนึ่งคือการทำข้าวซอยให้มันไม่เลี่ยนได้นี่เก่งนะ
ไม่เลี่ยนแต่ยังคง character ของข้าวซอยได้
ขอบคุณมากครับ
เอาหมดแล้ว
ไม่ มันให้ความรู้สึกก๋วยเตี๋ยวจริงตรงที่แบบปกติเวลากินข้าวซอยอ่ะ
อืม
ชามเดียวเลิกนะ
อืม
แต่อันเนี้ยก็ เติมได้เลยนะ
อืม
หมายถึงในความรู้สึกนะเราจะไม่ได้เราจะรู้แก่ใจอะว่าแบบเวลากินก๋วยเตี๋ยวแล้วแบบกำลังจะหมดแล้วเดี๋ยวเตรียมสั่งชามสอง
อืม
อืม
กินอะไรเดี๋ยวในหัวมาแล้วอีกสักชามแล้วกัน
อืม อืม
แต่ปกติกินข้าวซอยมันจะไม่มีสิ่งนี้อยู่ในหัวเพราะเราก็จะรู้ว่า
ใช่
มันแน่นอะมันแน่นไม่ได้ว่าอิ่มนะแต่ว่ามันแน่น
อันนั้นกะทิมันแน่นมาก
มันอะไรมันจะเต็มไปหมดแล้วอ่ะแต่เมื่อกี้พอได้ฟังคุยพี่เขาคุยตั้งแต่แรกว่าเขาอยากให้มันรู้สึกเหมือน กินก๋วยเตี๋ยวอยากให้มันเป็น
อืม
everyday ถ้ามันเป็นไปได้นะ
อืม อืม
ซึ่งมันเป็นไปได้ถ้ามันเป็นรสชาติแบบเนี้ยความรู้สึกแบบเนี้ยเพราะเนี่ยพอกินจนหมดปุ๊บแล้วก็เมื่อกี้ยังแบบ อีกสักชามก็ไหว มันจะอยู่ในหัวตลอดอะตอนระหว่างที่เรากินชามที่หนึ่งอะซึ่งมันแปลว่ามันคือความรู้สึกเดียวกับตอนกินก๋วยเตี๋ยวไงโดยที่เป็นรสชาติข้าวซอยนะไม่เปลี่ยนเลยนะไม่หลุดความไม่บิดไปทางไหนเลยมันคือข้าวซอยที่อร่อยเลย
Search ดูได้นะครับข้าวซอยคุณปิ่นนะครับผมในแอปในแอป Delivery ต่างๆนานานะครับไปกดสั่งกันได้
อะไรนะครับ
ต่อน่องไก่ด้านขวาไหมคะ
พอแล้วครับผม
อันนี้คุณบอกว่าแบบแพร่ลำพูนเนี่ยมันก็มีความต่างของตัวน้ำซุปข้าวซอย
เช่น
ใช่
แล้วของเชียงใหม่มันเป็นไงมั่ง แล้วถูกปรับมาเป็นแบบนี้
จริงๆข้าวซอยที่เชียงใหม่ที่ผมเคยไปกินมันก็แบบแทบจะทุกร้านอ่ะน้ำซุปมันจะแบบอันเนี้ยถามว่ามันเข้มข้นไหมมันเบาแต่มันไม่ได้จืดอ่ะ
อืม
เหมือนที่พี่โยบอกถ้าเกิดไปกินข้าวซอยทั่วไปที่เชียงใหม่ก็เป็นเหมือนกัน ข้าวซอยทุกที่เป็นหมด ถ้ากินเสร็จปุ๊บถ้าเราไม่อิ่มอ่ะเราจะไม่สั่งข้าวซอยต่อไปเราจะไปสั่งขนมจีนต่อ
อืม
เราจะไปสั่งกับข้าวอย่างอื่นต่อแต่อันเนี้ยสามารถทานต่อได้เลย ใช่ที่ผมบอกนี่คือให้ตักมาอีกชาม เราเล่นครับผม
ครับวันนี้ก็รบกวนคุณบ้านคุณปิ่นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องออกเดินทางกันต่อแต่ไงฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับกับ ข้าวซอยที่ถูกปรับมาโดยที่แบบไม่ได้เปลี่ยนนะปรับมาให้มันมีการทานได้อารมณ์เหมือนก๋วยเตี๋ยวมากขึ้นแต่รสชาติความเป็น OG ของแบบ เหนือแท้ๆยังอยู่ แม่ครัวคนเหนือขอดูบัตรประชาชนได้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปกันต่อไป
ร้านข้าวซอยร้านสุดท้ายในวันนี้ที่เราจะไปชิมกันเป็นสูตรจากคุณแม่ของคุณไม้เจ้าของร้านที่รวมทั้งสไตล์เชียงรายเชียงใหม่เอาง่ายๆก็คือแกไปชิมที่ไหนแกชอบอันไหนแกก็มารวมกันมาเป็นสูตรของแกปรับไปเรื่อยๆจนกลายเป็นสูตรประจำของตัวเองบวกกับคุณไม้แกจบด้านฟู้ดไซน์มาเลยมาทำให้ข้าวซอยทุกชามอร่อยเท่ากันแบบเป๊ะๆมันจะอร่อยเป๊ะขนาดไหนไปชิมกันกับร้านข้าวซอยบ้านฉัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่โย
เราอยู่ใน ร้านลึกลับ ย่านประชาชื่น 24
แม่กูภูมิใจในการหาร้านกูจริงเลย ซึ่งนี้เราก็จะมาลองดูกับร้านสุดท้ายสูตรแบบเชียงใหม่ ต้องลองนะ มีข้าวซอยเนื้อข้าวซอยหมูข้าวซอยไก่ผมเอาอย่างละหนึ่งเลยครับพี่ไม้
หมูนะครับที่ร้านเนี้ยของ บ้านฉันเนี่ยเขาใช้เป็นคั่วตับแล้วก็ไปตุ๋น ซึ่ง มันได้ความกรึบ แล้วก็ความแบบเด้งๆของตัวหมูมัน
อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตผมนะที่กินข้าวซอยเนื้อเนี่ย
เนาะ
ทุกทีผมกินแต่ข้าวซอยไก่ ไม่เคยสั่งแบบอื่นเลย และหายากนะน้ำซุปที่มันเป็นรสชาติแบบ เข้มๆครีมๆเหมือนนี้
ที่เชียงใหม่แม่ก็หาไม่ได้
มีแค่ร้านสองร้านเองมั้งที่ผมไปกินมา
แล้วไปกินกับใครอะที่เชียงใหม่
อ๋อไปกินกับเพื่อน พูดถึงเชียงใหม่ไม่ได้ละ
คือหนึ่งนะ จะบอกว่าพูดตามตรงเลยว่าแบบ เรากินข้าวซอยมาทั้งวันอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบสลับวันไปสลับวันมาอะไรเงี้ย ผมเชื่อว่ากับร้านเนี้ยร้านสุดท้าย ความข้อเสียของมันคือเราก็จะไม่ได้ว้าวกับความเป็นข้าวซอยตั้งแต่แบบเหมือน first จานแรกที่เรากิน
อืม
แต่ นี่ขนาดไม่ใช่ร้านแรกอะแล้วมันยังแบบ ให้ความรู้สึกได้ขนาดเนี้ย
อืม
ที่ทำให้เพื่อนกูคนหนึ่งหายไปจากกูเลยอะ
ไอ้บอสอะเนาะ
มึง
เหี้ย ไม่พูดไม่จาอะไร
ไอสัตว์ จ้วงหายจ้วงหาย
โอ้แล้วหมดแล้ว
เหมือนไม่เคยกินข้าวซอยมาก่อนในชีวิต
เยอะจริง
พี่ไม้มีน้ำเปล่าไหมครับพี่
พี่ไม้
แต่ส่วนมากผมจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ข้าวซอยสำหรับผมอะต้องไก่เท่านั้นอะผมจะไม่สั่งแบบอย่างอื่นเลย
อืม
เพราะมัน feel มันไม่ได้อะเพราะข้าวซอยมันต้องเป็นข้าวซอยไก่ไปอะไรเงี้ย
อืม
เนี่ยพอมาลองเนื้อปุ๊บโอเคเคี้ยโคตรอร่อยเลย
เออราคาไล่เลี่ยกันหมดเลยนะทุกเจ้าทุกร้าน
อืม
วันนี้ข้าวซอยเนื้ออยู่ที่100 บาทนะครับข้าวซอยหมูอยู่ที่85 บาทข้าวซอยไก่85 บาท
อืม
ให้เห็นกันไปชัดๆครับ
เฮ้ยพี่อะไรติดตรงนี้เนี่ย
อะไรเรา แต่รู้เหตุผลไหมเหมือนกันนะว่าแบบทำไมเขาถึงแบบ ฝรั่งมันถึงชอบวะ
ไม่เห็นต้องสงสัยเลยมึงมันคือรสอร่อยเว้ย
อืม
อาหารบ้านเรามันคืออาหารรสอร่อยเว้ย
เอาจริงนะ ผมสรุปอย่างนี้ ความเห็นส่วนตัวนะ เพราะผมไล่อย่างนี้ก่อนดีกว่าอย่างร้านตอนเช้า ร้านแรกป้าหมวยเนี่ย จริงๆเรารู้สึกว่ามันก็ได้ความรู้สึกเหมือนกับแบบ
อร่อยเว้ยไม่ใช่ไม่อร่อย
มันอร่อยแต่มันอร่อยแบบ
เราเคยกิน
รสชาติ original อ่ะเหมือนแบบเหมือนที่เราเคยกินมาแบบสมมุติว่าเราไปเที่ยวเหนือร้านข้าวซอยที่อร่อยๆก็จะเป็นรสชาติ
เออแต่ถ้าเทียบวันนี้ นั่นน่ะ
ประมาณอย่างนี้ส่วนร้านที่2เนี่ย ของคุณปิ่นเนี่ยของพี่ปิ่นเนี่ย มันจะมีความรู้สึกเหมือนกับแบบเป็นข้าวซอยที่มันปรับตัวขึ้นมา ให้มีรสชาติที่มันเป็นความเป็นก๋วยเตี๋ยวถ้าคนอยากลองแบบอย่างนั้นก็ผมว่า ก็น่าจะเป็นทางพี่ปิ่นที่จะชอบ
ถ้าของร้านให้เปลี่ยนครับกูนะเหมือนเราสมมติทำกินเองที่บ้าน
ความ
อืม
มันได้ความรู้สึกนั้นมันได้ความรู้สึกนั้นเหมือนทำกินแบบอยู่ดีตื่นมาแล้วแม่ทำให้กินอะ
homemade อย่างร้านนี้อย่างที่บอกครับ ผมว่าทั้ง3ร้านอะลองได้หมด
อืม
เป็นข้าวซอยที่อร่อยในกรุงเทพแล้วก็ไม่คิดว่าบ้านเราจะมีข้าวซอยที่อร่อยเยอะเนี่ยเยอะขนาดนี้นะในกรุงเทพนะไม่ได้เคยคิดว่า ไม่เคยแบบจะต้องมานั่งหาอาหารเหนือตลอดเวลาเหมือนกันนะกับกรุงเทพอะไรเงี้ยแต่พอไล่ๆดูแล้วแบบเออว่ะมันมีร้านเจ๋งๆอยู่แบบเยอะยกขึ้นมาแค่3ร้านนะแต่จริงๆมีอีกเยอะมาก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe โดยนิ้วโป้งเล็กๆของทุกท่านนะครับฝากกดด้วยนะครับ
แต่ข้อเสียของร้านนี้มีอยู่อย่างเดียวเลย
ทำไม
อยู่ไกลบ้านเราไปหน่อย
<laughs>
จะสั่งกินอีกก็โอ้ยจะสั่งยังไงเนี่ย
บายครับแล้วเจอกันลาเป็นภาษาเหนือนะ
แล้วป้ากันไหมสวัสดีครับผม ใช่ไหมวะ ใช่ ใช่ไหมครับพี่ไม้ครับ ลาเป็นภาษาเหนือลายังไงครับ
Bye bye
บ๊ายบาย เฮ้ยอันนี้คนที่ไหน อังกฤษก็ไม่อังกฤษ อ๋อ อเมริกาเหนือ
อืม
บ๊ายบาย
ให้มันสูงไว้ก่อน ครับ
จบไปแล้วกับทริปข้าวซอยตัวท็อปทั้ง 3 ร้านที่เราเลือกมานะครับ ก็ไม่แปลกใจเลยที่ข้าวซอยจะถูกปากคนทั่วโลก เพราะมันหวานมันเค็มเผ็ดกำลังดี อยากเปรี้ยวก็มีผักกาดดอง มะนาว เส้นก็มีทั้งนิ่ม และกรอบมันครบทุกรสทุกอย่างจริง ๆ ครับ EP หน้าโลข้น 777 จะพาไปกินอะไรอีก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ไว้ก่อนเลยนะจ๊ะ แล้วเจอกันจ้ะ bye